ขอเสียงปรบมือนะคะกับแฟชั่นโชว์ชุดพิเศษของเราในวันนี้นะคะ Fusion Fashion Show on Osaka Stage นะคะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือนะคะกับคุณเป้อารักษ์นะคะ คุณมีน พีชญานะคะ คุณภาสวรรณจันทร์ผู้ท่านผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดรวมถึงน้องน้อยสาวน่ารักของเรานะคะขวัญใจพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้นะคะน้องอายนภัทรดาด้วย3 ขวบเท่านั้นเองขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะคะ ทั้ง 3 ท่านแล้วก็1น้องน้อยกันไปก่อนลำดับถัดไปนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะคะแล้วก็แนะนำนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นะคะได้คุยกับทางสไตลิสต์นะคะแล้วก็ทีมที่รังสรรค์นะคะในส่วนของแฟชั่นที่เป็นฟิวชั่นนะคะก็บอกว่าอยากจะนำเสนอความเป็นญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าร่วมสมัยเป็นฟิวชั่นแล้วท่านจะทราบคำนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนให้